ลาวี่ก็เป็นสุนัขตัวแรกนะครับของผมของเป็นพันธุ์มอลทีสเป็น
อืม
ตอนนั้นที่นำเข้ามาเพราะอยากจะเอามาประกวด ตั้งใจจะเลี้ยงหมาขาวชอบหมาขาวก็เลย บินไปเกาหลี ลาวี่เนี่ยได้มาโดยบังเอิญมากกว่า พี่ที่รู้จักเขาติดต่อมาให้ แล้วเห็นปุ๊บก็ชอบเลยก็เอาเลย ไม่รู้ถูกชะตาเขาสวยมากด้วย
เป็นตัวผู้หรือตัว
ตัวผู้แต่ว่าหน้าตาเขาแบบสวยมากหน้าแบบเหมือนผู้หญิงเลย
ผู้
เป็นหมาที่น่ารักนิสัยก็น่ารัก เขาจะคอยสนใจเราตลอดครับ เวลาเราทำอะไรเขาก็จะคอยมองตาเลยครับ เวลามองตาเขาจะรู้ว่าเขารู้สึกอะไร เวลาเดินไปไหนเขาก็จะเดินตามตลอด เขาจะคอยมาซบคอยเหมือนแบบมาอ้อนเราตลอด เวลาอยู่ด้วยกันก็นอนด้วยกัน ใช่ครับก็เหมือนคนในครอบครัวคนหนึ่งเลย
ตอนนี้น้องไปไหนแล้วคะ
ตอนนี้น้องจากไปด้วยโรคไตวายครับ
อืมยังไงคะ
ก็ด้วยน่าจะด้วยอายุด้วย ก็พี่สาวโทรมาบอกว่า ลาวี่เขาอ้วกก็เลยพาไปโรงพยาบาลไปแอดมิดก็ไปตรวจตอนแรกคุณหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรเยอะ
อืม
แต่ผลเลือดมาค่อนข้างจะร้ายแรงเหมือนกัน ระบบเกี่ยวกับเลือดขาวขึ้นสูงอะไรเงี้ยเป็นเหมือนแบบสุนัขโตครับสุนัขแก่ แต่เสียใจอย่างนึงที่ไม่ได้เห็นเขาตอนเขาตาย
ไป เร็วเร็วเร็ว
วันนั้นน่ะรู้ตอนเช้า คุณหมอทักมาบอกว่าน้องไปแล้ว ตอนดึกผมรู้สึกตอนนั้นคือแบบเหมือนใจสลายเลยอะนึกถึงเขาตั้งแต่แบบวันที่เจอเขาวันแรก เสร็จปุ๊บก็ตั้งใจที่จะรีบกลับไปรับเขา เวลาไปรับเขาเห็นร่างเขาก็แบบ สงสารมากเลยอะ แล้วก็เสียใจที่ตัวเองไปไม่ทันไม่เห็นเขา มีชีวิตก่อนที่เขาจะเสีย แล้วคืนนั้นก็เลยพาไป ทำพิธีศพเลยตอนดึก คือต้องการอยากให้เขาแบบ ทำให้ดีที่สุดสำหรับเขาตอนครั้งสุดท้าย ก็เลยพาไป ทำพิธีศพเลยตอนดึกก็ ยังนึกถึงเขาตลอด ก็เวลาที่ นิมนต์พระมาตั้งแต่เริ่มเห็นร่างเขาก็แบบ เหมือนใจจะสลายพระสวดที่สวดไม่ได้เลย มันนึกถึงเขาตลอดร้องไห้ตลอดเลยอะ แล้วยิ่งเห็นตอนที่เขา เผาอะ รับไม่ได้เลย
เขาอายุเยอะแล้วค่ะเคยเตรียมใจเผื่อไว้ไหม
จริงๆเตรียมใจไว้ก่อนอันนี้ตั้ง 2-3 ปีที่แล้ว เพราะว่า เขาเริ่มแบบเป็นหมาแก่ขึ้นแล้วดูรู้ดูออก
แล้วตอนนี้ทำใจได้หรือยังคะ
ก็ดีขึ้นครับแต่ก็ยังคิดถึงเขาทุกวัน
แชร์ให้เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมว่าวิธีการทำใจของเราอะ
จริงๆผมก็เป็นฟาร์มหมาการเกิดแก่เจ็บตายก็เข้าใจอยู่ว่ามันเกิดขึ้นได้แต่บางทีหมาที่เราเลี้ยงเองที่เราผูกพันเองมาตั้ง16 ปี บางทีมันก็ทำใจยากนิดนึงแต่ก็พยายามเข้าใจมันว่ามันเป็นแบบธรรมชาติ ของสัตว์ที่มีชีวิต
คิดว่าตัวอื่นนะคะ แทนเขาได้ไหมคะ
ไม่ได้เลยครับไม่มีใครแทนเขาได้ นิสัยแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน
คิดว่าถ้าน้องมองเราจากดาวหมาตรงเนี้ยเขาอยากจะพูดอะไรกับเราไหมคะ
มันก็คงมีแต่ความซื่อสัตย์ที่เขามีให้คิดว่าเขาก็คงแบบ รักเราตลอด คือแบบไม่มีคำบรรยายอะไรเลยนอกจากคำว่ารัก
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากแก้ไขอะไรไหมคะ
ก็อยากจะอยู่กับเขาก่อนที่เขาจะเสียครับเพราะรู้สึกเสียใจตลอดเลยที่แบบว่าไม่ได้อยู่กับเขาตอนที่ก่อนที่เขาจะไป
มีวิธีการคือฮีลใจแนะนำเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงไหมคะแบบสมมติว่าใครที่แบบกำลังสูญเสียอยู่นะตอนเนี้ย
จริงๆแล้วมันทำใจค่อนข้างยากนะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจว่า สุนัขเป็นสิ่งที่มีชีวิตอ่ะ มันมีเกิดแก่เจ็บตายเหมือนคนเรา มันเป็นการทำใจยากที่แบบว่าหมาที่ผูกพันกับเรามาตั้ง16 ปีเสียไปอยู่ด้วยกันเหมือนคนคนหนึ่งอ่ะและรักเราซื่อสัตย์กับเราสูญเสียไป เหมือนแบบ ขาดอะไรไปในชีวิตอย่างหนึ่งอะครับเพราะหมาตัวหนึ่งก็มีแค่ตัวเดียวในโลก เวลาทุกวันนี้ มัน เหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งอะ หมาที่เราเคยผูกพันมาหลายๆปีจากไปเราก็รู้สึกแบบ เวลาตื่นขึ้นมาไม่มีเขามองไม่มีเขาเดินตามบางทีเราก็นึกถึงภาพเก่าๆภาพเก่าที่เขาเคยทำกับเราเคยรักเราเคย รอเราเคยตามเรามันก็เป็นภาพที่ขึ้นมา มันทำให้เราคิดถึงเขาตลอด ทุกวันนี้ก็พยายามจะทำใจให้แบบไม่คิดถึงเขาแต่บางทีผมก็ทำไม่ได้ ก็อยากจะบอกกับลาวี่ว่ารักลาวี่มาก ลาวี่เป็นเด็กดีมาก หาใครแทนเขาไม่ได้จริงๆครับ